โทรมาเยอะ โทรมาบ่อย ทั้งขายประกันขายตรง และมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สงสัยไหมล่ะ เขาได้เบอร์โทรเรามาได้ยังไง สวัสดีค่ะพบกันใน iT24Hrs กับเอิ้น Panraphee เจอเหมือนเอิ้นไหมคะ สารพัดโทรศัพท์กวนใจจะเป็นขายของขายประกันและที่สำคัญ มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบ่อยโทรมาเยอะ บางคนบอกว่าโทรมาบ่อยยิ่งกว่าแฟนโทรมาซะอีก แต่เดี๋ยวนะ แล้วเขาเหล่านี้ได้เบอร์โทรของเราไปได้ยังไง วันนี้มาลองดูกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะได้ระมัดระวังกันได้ถูก อาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย ได้บอกถึงสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเรา รวมไปถึงเบอร์โทรของเราหลุดไปได้ยังไง อาจารย์บอกไว้แบบนี้ค่ะ
ประเภทแรกประเภทที่เกิดจากพฤติกรรมของตัวเราเองที่มันได้เบอร์เราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวประเภทที่2เรียกบาปบริสุทธิ์คือมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเราเลยนะมันไม่ได้เบอร์เราข้อมูลเราจากคนอื่นคือบาปที่คุณไม่ได้ก่อสิ่งที่คุณ control ไม่ได้แต่แบบแรกคือคุณไปให้ข้อมูลเขาเองแล้วมันก็หลุดไปอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งบางอย่างคุณสามารถจะ control ได้แบบที่2คือแบบที่คุณ control ไม่ได้เอาแบบแรกก่อนคุณไปสมัครออนไลน์เยอะเลยถ้าเป็นออนไลน์ที่มีชื่อเสียงอย่างแบงก์ internet banking mobile banking นะหรือว่าอีคอมเมิร์ซใช่ไหมเจ้าใหญ่ๆหรือคุณก็ใส่อะไรบ้างหนึ่งเลยนะโทรเบอร์โทรศัพท์เพราะเวลาเขาจะมาส่งของคุณเดี๋ยวเขาจะโทรมาคุณมิยาอาจจะถึงแล้วนะอะไรตกลงคุณอยู่บ้านคุณอยู่หมายเลขที่อะไรยังไงเบอร์นี่คุณหลุดละ2อีเมลหลุดแน่3ชื่อนามสกุล หลุดแน่4ที่อยู่แบบละเอียดไม่งั้นส่งของไม่ได้นะเพราะฉะนั้นชื่อนามสกุลที่อยู่ที่ถูกต้องรวมรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์อีเมล 4-5 อย่างนี้ไปแล้วไปแน่นอน แบบที่2คือบาปบริสุทธิ์คือไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเช่นตอนนี้มันมีคนที่ ชอบเล่นแอปต่างๆผมอยากเลย Clubhouse พอโหลดมาในเครื่องมันบอกว่ามันจะขอเข้า contact ผม contact ผมเนี่ยมีคนอยู่ใน contact ประมาณ 2-3 พันคนถ้าผมปล่อยให้ Clubhouse มาเอา contact ผมไม่ได้ต่อไป Clubhouse จะเอาข้อมูลนี้ไปขายไปแชร์ third party อะไร ช่วยไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสมมติชื่อผมชื่อนายออสนะนายปริญญามีคน save ชื่อผมไว้ว่าพี่ออสแล้วเขาไปโหลด Clubhouse มาเขาไปโหลดโปรแกรมแต่งหน้าทาปากหน้าแก่หน้าเด็กมาแล้วโปรแกรมเหล่านั้นเข้าถึง contact เขาวันหนึ่งชื่อพี่ออสเนี่ยชื่อผมเนี่ยก็จะไปอยู่ในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก็หลุดจากเครื่องคนอื่นมันไม่ได้หลุดจากเครื่องเรา แต่เผอิญว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์เราอะหรืออีเมลเราเนี่ยมันไม่ได้ยังไปอยู่กับเครื่องเขาแล้วเครื่องเขาหลุดโอกาสจะหลุดมามากมายมหาศาล หน่วยงานที่เราไปดีลอยู่หลุด นะเครื่องคนที่มีข้อมูลของเราหลุดเราส่งเมลไป เราให้เบอร์โทรศัพท์เข้าไปหลุด
อีกหนึ่งข้อสันนิษฐานก็คือเวลาที่เราสั่งซื้อของให้มาส่งที่บ้าน เราก็จำเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลไปไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรใช่ไหมคะ และส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็มักจะแปะเบอร์โทรของเรา โชว์หลาเอาไว้ที่หน้ากล่องพัสดุค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเอิญก็คิดว่าพวกเบอร์โทรเนี้ยเขาก็สามารถที่จะเรียกดูจากระบบได้ก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแปะไว้หน้ากล่องพัสดุเลยจริงไหมคะ และนอกจากนี้เอิญก็เคยลองถามคนที่เขาไม่เคยเข้าสู่วงการให้มีของมาส่งที่บ้านเลย เขาก็ไม่เจอแก๊ง call center นะคะ แต่เมื่อเขาเริ่มเข้าสู่วงการซื้อของหรือให้มีของมาส่งที่บ้าน จากนั้นเขาก็เริ่มได้รับสายจากแก๊ง call center ค่ะ แต่อันนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งกล่องพัสดุไป เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ชื่อและเบอร์โทรของเรายังโชว์อยู่บนกล่องพัสดุจริงไหมคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทิ้งไป เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากล่องพัสดุนี้จะไปตกอยู่กับมือใคร ก่อนจะทิ้งกล่องทิ้งซองพัสดุต่างๆ ขีดค่าชื่อของเราแล้วก็เบอร์โทรของเราออกก่อน หรือว่าจะฉีกทิ้งไปก่อนก็จะปลอดภัยกว่านะคะ และเมื่อทราบสาเหตุกันแล้ว คราวนี้มาหาวิธีป้องกันกันค่ะ
คุณควบคุมได้ในระดับหนึ่งคือ คุณเลือกที่จะให้ข้อมูลกับสถานที่ที่คุณไปสถานที่ที่คุณกรอกอีคอมเมิร์ซสั่งอาหารมากินสั่งขนมมากินเนี่ยอันนี้คุณเลือกไม่ได้ละยังไงคุณต้องบอกเขาถ้าคุณไม่อยากให้เขารู้เบอร์ที่คุณใช้หลักเนี่ยเบอร์นี้ผมใช้หลักอยู่ ผมยังมีอีกเบอร์หนึ่งเลยเอาไว้ให้พวกพิซซ่าอาหารไว้เลยหนึ่งอัน ถ้าหลุดก็หลุดเบอร์นี้ไปแต่เบอร์หลักผมที่ใช้ในการโอนพร้อมเพย์หรือระบุตัวตนผมได้เนี่ยผมจะไม่บอกเบอร์ข้างซ้ายเนี่ยผมจะไม่บอกผมจะบอกเบอร์ข้างขวาแทน
แล้วทุกคนล่ะคะ ยังเจอปัญหาโทรศัพท์กวนใจจากแก๊ง call center กันอยู่อีกหรือเปล่า เจอแบบไหนกันบ้างมาแชร์กันได้เลยนะคะ เอิญก็หวังว่าเราจะไม่ต้องมานั่งรับโทรศัพท์กวนใจกันแบบนี้ทุกวันทุกวันกันอีก ก็ขอให้หมดไปเร็วๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ